ให้สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมา reaction เพลง The Feels นะคะ ซึ่งเป็นซิงเกิล English ของ Twice เพลงแรกใช่ไหมที่เขาปล่อยออกมา ซึ่งเราดู teaser แล้วแบบ แล้วก็มีความบาร์บี้เนาะ เพลงก็ดูดี มีความบาร์บี้แล้วก็หวานหวานแล้วก็สาวๆก็สวยมาก เราจะมาดูนะคะว่าพี่จองเขาจะมา เขาจะกลับมาไหม เขาจะได้เต้นด้วยไหม หรือออกมาแค่แบบมาร้องอะไรเงี้ย เรามาดูกันเนาะ ก็จะบอกว่าไอ้นั่นเนาะ ไอ้ที่คลิปแรกๆของเราที่ reaction ก็คืองงงงงจริงแบบเราแล้วตอนนั้นเราก็เขินกล้องด้วยไง เออเนี้ยก็ไปพัฒนามานิดนึงก็อย่าติกันเลยนะไปเรามา reaction กันเลยดีกว่า ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงห้านาทีแล้ว เราก็ late มานิดนึงแล้วเนาะ เราจะไปดูกัน
สู้เพื่อเปลี่ยนสิ่งที่ดูเป็นไปไม่ได้ ให้เป็น
ทุกคนเมื่อกี้เราพูดผิดนะ เราต้องพูดว่า สิบเอ็ดโมงห้านาทีใช่ไหม เราไปพูดสี่โมง โอ๊ะอีบ้า
เลือก
มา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 โอ้ชยองเลิศสวยมากนายอนอะโมโมอุ้ยซานะเมนเราเองสมัมมายอ๋อใน teaser ป่ะเนี่ยจีฮโย แม่ <laughs> ด่าอู้มีนาสวยอ่ะ เราเมนซานะนะแต่มีนาสวยมาก อุ้ยพี่จอง โอ้ท่อนฮุกดีอ่ะ ท่อนฮุกก็ต้องมีจีฮโยกับนายอนนี่แหละฟัง อุ้ยโอ้อุ้ยซานะอุ้ยซานะสวยซานะสวย มึงอุ้ยมึง เธอแกชุดนี้ดีมาก ชุดเจ้าหญิงอะอืมมีนาสวยจริงอะมีนาแบบโอ้สวยมากอะ สวยจนใจเจ็บมึง แบบท่อนฮุกอะต้องมีนายอนเลยมันดีมากๆ นายอนคือ center แห่งชาติอะจีฮโยก็คือเลิศ ซานะ น่ารัก สวย โอ้ แม่แอนเลยขนาดนั้นแม่ อุ๊ยถ้ามีนะกระจือดีนะ ไฮโนตไหมแม่ไฮโนตไหม อุ้ย <laughs> ดี จริงด้วยจองยอนไม่ได้เต้นด้วยอ่ะ หนึ่งสองสามเออจริงด้วย โอ้ท่ายั่วนั่นน่ะ อู้แอนมาก <laughs> โมโมคือแอนมากอ่ะ อุ้ยจิฮโย ทรงนี้สวยมากเลยทรงอันนั้นนะทรงหางม้าดีมาก คนลุกจริง โดยรวมนะเพลงนี้ก็คือเราชอบนะเราชอบแบบเป็นแนวแบบแนวหวานๆแนวสีชุดฉาดสีสันชุดฉาดก็คือแบบ ดีอะเหมือนที่เราบอกอะแนวบาร์บี้จริงๆคือแบบโอ้ my god ดีจริงๆอะดีมากแล้วก็ส่วนเรานะ โดยรวมนะเพลงนะเราชอบที่สุดก็คือน่าจะมีอันดับหนึ่งก็น่าจะเป็น มีนะ เพราะว่าถึงมีนะจะไม่ใช่เมนเราแต่มีนะคือคนที่สวยที่สุดสำหรับเราแบบ สวยเขาเป็นคนที่แบบเหมือนที่จีโอบอกอะเขาคือเป็นคนที่อะไรนะ จอเจียสปะ <laughs> อ่านไม่ออกนั่นแหละที่แปลว่างดงามนั่นแหละก็คนที่ ปังที่สุดก็คือโมโมแอนมากคือแบบเป็นคนที่เขาก็เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วอะก็คือเวลาจะเต้นแต่ละเวทีเวลาจะเต้น เอ็ม วี คือเขาเป็นคนที่เต็มที่อยู่แล้วโมโม แล้วคนที่น่ารักแล้วก็ น่ารักอะก็คือแม่ซานะของเรานั่นเอง ก็คือยังเป็นเมนเราไม่เปลี่ยนก็คือซานะนั่นเองแล้วก็จองยอนก็คือ เจเนาะจองยอนก็คือแบบ ออกน้อยอะ ก็ยังเห็นบางเห็นบ้างบางฉากแต่ก็อยากเห็นจองยอนเพราะเขาว่าหายไปนานมากคือแบบแบบอยากเห็นแบบครบเก้าคนสักทีก็คือ คิดถึงอะไอ้นะไอ Alcohol Free ก็แบบเห็นแค่ใน stage แต่ไม่ได้เห็นพวกแบบไปออกรายการพวก relay dance หรืออะไรแรปก็คือตอนแรกนึกว่าแรปมันจะเยอะกว่านี้เว้ยก็ มันจะแบบแรปมันจะมาช่วงก่อนท่อนฮุกใช่ไหมก็อยากเห็นแบบแรปช่วงท่อนกลางๆเหมือนพวกอันนั้นอะ Alcohol Free อย่างเงี้ยมันก็ดีแต่ อืม <laughs> ขอให้เพลงนี้นะปังแล้วก็บุกโลกอินเตอร์เฮ้ยแกมี challenge ออกมาด้วยเว้ยเป็น challenge dance ปะ dance challenge มาเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โหท่า อุ้ย เต้นไม่ตายไม่ใช่ทวายนะบอกเลย Boy, ah, boy, ah, boy, now I know you got the feel. โมโมแบบโอ้ ก้นเกินดีจังเลย แค่นี้เหรอ อืม
คำถามง่ายๆ
ตายแล้วโทรศัพท์แตกไหมนี่ แกว่าตอนนี้เราควรจบคลิปไหมควรเถอะปะยิ่งอยู่ยิ่งพังอะเอาดี บายบาย